กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest Mobile
どうせならもっと強いやつと遊びたかった。
และในวันนี้เราเองก็เข้ามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์จีนที่ ศูนย์ห้าสี่ ซึ่งณตอนนี้ภายในตัวเกมเซิร์ฟจีนเนี่ยได้มีการอัปเดตใหม่มาค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ เริ่มแรกที่เราจะดูเนี่ยก็คือ dungeon ใหม่สำหรับ dungeon นะตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้เปิดให้เราได้ทำการเข้าไปเล่นนะ แต่รายละเอียดข้อมูลเนี่ยก็มีให้เราได้เห็นแบบคร่าวๆนะฮะสำหรับ dungeon ใหม่เนี่ยก็รู้สึกเหมือนกับว่าเราจะต้องเข้าไปเล่นผ่านด่านแต่ละโหมดแต่ละด่าน ซึ่งการจัดทีมเนี่ยเราสามารถจัดทีมได้เยอะกว่า หก ตัวละครนะ ต่อมาในส่วนนี้คือสำคัญมากๆนะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจนะ เวลาเราที่จะฟาร์มพวกการ์ดทักษะต่างๆนะฮะเราเองก็ต้องมากดแบบปล่อย auto คูณ สาม กันไป แต่ตอนนี้มีแบบใหม่มานะครับ นั่นก็คือการกดลุยผ่านด่านไปเลยแบบทีเดียวนะ แปด ครั้งนั่นเอง โดยส่วนตัวผมมองว่าในส่วนนี้เนี่ยน่าจะเพิ่มมาสัก หนึ่งร้อย หรือ สองร้อย ก็ยังดีนะ เพราะว่าเวลาเราเล่นกันจริงๆเนี่ยเราก็ไม่ค่อยที่แบบจะมานั่งรอนะเวลาเราจะฟาร์มของมันนานเกินนะฮะถ้าทำไอ้ตรงเนี้ยแบบต่อยหมัดเดียวแล้วจบๆเคลียร์ไปเลยแบบสักร้อยตาหรือสองร้อยตาเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดี ส่วนการหาอุปกรณ์ก็มีแบบเคลียร์ทีเดียวจบเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องการจัดทีมรบนะครับ เราก็สามารถตั้งค่าดูได้นะครับ หรือว่าเรียงตัวละครได้เลยนะว่าเราอยากจะเอาตัวอะไรเนี่ยขึ้นมาอยู่ด้านหน้า ในส่วนนี้ก็เป็นแบบ feature แบบคร่าวๆนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นมากมาย แต่วันนี้ที่น่าสนใจที่สุดเลยนั่นก็คือโหมดเนื้อเรื่องใหม่นะครับของเจ้าตัวกาโร่ตัวนี้ เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมโหมดเนื้อเรื่องใหม่เนี่ย ก็อย่าลืมที่จะทำการกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ ซึ่งโหมดเนื้อเรื่องนี้เนี่ยก็จะอยู่ภายใน Anime วันพันแมนซีซั่นที่สองนะ เริ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นกาโร่เนี่ยทำการไล่หาฮีโร่ในการต่อสู้นั่นเอง เพราะเจ้ากาโร่ตัวนี้เนี่ยมันโกรธแค้นฝ่ายฮีโร่ซะเหลือเกินนะฮะ ตอนนี้มันก็เจอเป็นเจ้าตัวอ๋อฮีโร่คลาส A ระดับที่เก้านะ
たまたま見つけたか、あの体のなせ
อ่าก็จะทำการจัดการนะครับผม
覚悟し。
เสียงพากย์โคตรดี
ああ、期待してるぜ。化け物級のヒーローと
อ่ะสู้เสร็จแล้วเหรอ
どうした？
ยังไม่ทันต่อยเลยนะฮะ ตัดข้ามมาเป็นปู่แฟรงค์นะฮะ ปู่ซิลเวอร์แฟรงค์ของเรา
ああ、ちゃ。
ทำการฝึกไอ้เจ้าตัวชาลันโคนะ ไอ้ตัวนี้ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะฮะ
死ぬ気で死と言っただろう。
ต่อมาก็จะเป็นเจ้าตัวปู่บอมนะ มาหาปู่ซิลเวอร์แฟรงค์
もともと
ก็เหมือนใน Anime เลยนะครับผมแบบเป๊ะๆนะ
ふざこっちは数百人かわいいよ、最高だ。
ร่วมมือกัน นะครับเพื่อไปปราบเจ้าตัวกาโร่นั่นเอง
いつかうちの俺行く。
แต่ใน Anime มันไม่ได้ทำท่าทางอย่างนี้ตลอดเวลานะครับ มันจะดูตลกเกินไป
気をつけろよ、お兄ちゃん。
โอ้นี่จัง
今じゃあいつがどれ、お前がわし。見つけた。
อ่าเรียบร้อยไอ้เจ้าตัวนี้ก็ไปตามหัวหน้ามันมานะ หรือพรรคพวกนั่นเอง
あいつで間違。
แต่รู้สึกว่าแทงท็อปมาสเตอร์ยังไม่โผล่มานะครับจะมีแทงท็อปไทเกอร์แล้วก็มีอ้าวอุ้ย
ああ、そうだ。おお。復讐に来た。
โดนเตะหน้าหงายเลยครับคุณผู้ชม
タンクトップ
เรียกพวกมาโดนยำทั้งเทนะฮะ
お連れの筋肉と行きたいか。
โอ้ยน่าสงสารซะเหลือเกิน นี่อุ้ยดูอุ้ยอุ้ยมีฉากนี้ด้วยนะฮะอ้าว Tank Top Master มาว่ะแต่ไม่มีเสียงนะถ้ามีเสียงเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> โอเค Tank Top Master มาฮะ
S
อ้าวคาสเอสเงินหรือ ฮิฮิ โมเดลจะสบายเดต้า
嬉しい。
Tank Top Master นะครับมันพูดอยู่เมื่อกี้โอเคครับอู้ดูดูมีการง้างหมัดด้วยยังไง Tank Top นี่ไงมูเมงไรเดอร์โชว์หล่อครับผม <laughs> มาขวางทำบ้าอะไรครับเนี่ยอย่าพึ่งนะฮะคุณ Tank Top Master
ヒーローともあろうものが
class S ฮีโร่
とどめを刺そうなんて。
อย่าทำร้ายกาโร่เลยนะ
もう勝負はついてる。
เพราะกาโร่เขาเป็นคนดี
ヒーロー
<laughs> อันนี้ก็แปลแบบเอาฮาไปนะฮะกาโร่เป็นคนดีแต่ได้ข่าวว่ารู้สึกมูเมงไรเดอร์จะโดนกาโร่ตบยับเลยนะ
俺に二度と他人は
<laughs> โอเคจังหวะนี้ก็แพร่มกันไปแพร่มกันมานะ
うてめえら皆殺しコースに変。
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาทำการวิ่งไปแล้วก็กลับมาชาร์จนะครับเราสามารถเล่นตัวกาโร่ได้ด้วยนะแล้วทำไมต้องเอาทัตสึมากิร่างสองกับหมาเฝ้าบ้านไปแปะเปื้อนด้วยวะเนี่ยจริงๆเราไม่ได้เข้าข้างมึงเลยนะกาโร่ โอ้โหดู Tank Top Master โดนทัตสึมากิร่างที่สองเก็บไปฮะณจุดจุดนี้ กาโร่อยู่เดี๋ยวนี้นะนี่ชาลันโคมาเว้ยเฮ้ย เอามูเมงไรเดอร์ก็นอนล่วงไปแล้วฮะเสือกไงมูเมงไรเดอร์เขาจะตีกันแท้ๆมาขวางจะเอ้าชาลันโคกูโดนเตะหายไปอีกแล้ว <laughs> ตัวละครตัวนี้แม่งแบบอัปเดตเข้าเกมมาก็ไม่มีใครใช้นะเป็น class N ในเนื้อเรื่องนะฉากนี้ก็โดนส้นตีนกาโร่ไปอีก โอ้ซิลเวอร์แฟงถึงกับเข้ามาดูเลยฮะณจุดจุดนี้ฮะแล้วก็จบแล้วเหรอ เอ้าทำไมเนื้อเรื่องสั้นจังโอ้โถ นานๆจะมีเนื้อเรื่องใหม่หลุดออกมาทีนึง โอ้มีอยู่แค่นี้ฮะ โอ้โหเกมตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะตันแล้วนะเผลอๆเกม One Punch Man World เปิดนี่เกมนี้อาจจะแบบอัปเดตช้ากว่าเดิมนะไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทีมงานเดียวกันหรือเปล่าแต่ก็เป็นว่าสำหรับเนื้อเรื่องกาโร่ตัวนี้ก็อ่ะพูดเยอะกันสักนิดนึงนะฉากต่อสู้มีแค่นิดเดียวใครที่เป็นแฟนๆกาโร่ก็น่าจะชอบนะสำหรับฉากเตะหน้าชาลันโคแต่ถ้าใครสงสารนี่ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะแล้วก็นะตอนนี้ภายในตัวเกมอัปเดตตัวละครใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็น่าเสียดายด้วยที่ตัวละครใหม่นั้นไม่มี skill call นั่นเองซึ่งรายละเอียดของเจ้า Hellfire Flame เนี่ยเดี๋ยวผมจะนำไปแปลไทยอีกทีนึงนะและเดี๋ยวจะมาทำคลิป Review ตอนวันที่หนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวตัวละครมันจะเข้าวันที่หนึ่งให้เราได้เปิดกันก็กะว่าจะจัดอยู่เหมือนกันนะสำหรับกาชาตู้ตัวดำแต่ไม่รู้ว่ามีอยู่หกสิบใบเนี่ยจะเปิดได้หรือไม่นะเอาเป็นว่าก่อนจะไปเนี่ยขอตำหนิทีมงานหน่อยละกันว่าทำไมออกแบบตัวละครมาแบบลวกๆซะเหลือเกินนะคุณดูโมเดลตัวละครมันสิหัวเบลเลอร์เลยตัวนิดเดียวขาก็โคตรเล็กมีแต่คนบอกนะครับว่าขามันลีบมากลีบกว่าเจ้าตัวด็อกเตอร์จีนัทอีกนะเนี่ยดูดิมันออกแบบมาเนี่ยโคตรสมส่วนและดูเท่อะบาคุซันเนี่ยแม่หัวโตตัวใหญ่มันเข้ากันไงขาก็ใหญ่ขนาดชารันโคยังออกแบบมาแบบโคตรสมส่วนเกลวินคู่หูมันก็แบบ เท่และหล่อเหลาแต่พอมาเป็นตัว Hellfire Flame นี่คือแบบ ผมรับไม่ได้จริงๆอะคุณผู้ชมคือแบบหัวมันใหญ่อะหัวมันใหญ่เกินไปแล้วก็แบบทรงผมอะไรก็ไม่รู้นะทุเรศมากทีมงานนี่แบบต้องไปแก้ไขด่วนเลยนะเนี่ยแต่รูปหน้าปกตรงนี้ดูดีหน่อยนะฮะสำหรับข้อมูลของตัวละครตัวนี้เนี่ยจะจัดอยู่ในสายของอาวุธนะเป็นตัวปีศาจมีความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบห้า หน่วยเท่านั้นเองและความสัมพันธ์ก็แน่นอนเลยนะฮะมีเกลวินเกลวินเกลวินแล้วก็มีโซนิกร่างที่สองกับแฟลชประกายแสงส่วนณตอนนี้เกลวินก็ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีแฟลชกับร่างสองเหมือนกันนะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันที่หนึ่งเจอกันแน่นอนสำหรับคลิปเปิดกาชาเจ้าตัว จีนอส เอส เอส อาร์ ในเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วก็เจ้าตัว HellFire Flame ในเซิร์ฟเวอร์จีนยังไงก่อนจะปิดคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะทำการกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน
มาจากรุ่นทองคำสามสิบเจ็ดวินพายุ
เฟรมไฟนรก
มีธุระอะไรกับฉัน เรามาชวนนายมาทำการใหญ่กับพวกเราไหม
การใหญ่อย่างนั้นเหรอ
ใช่ เราจะเป็นผู้ปกป้องโลกนี้ ในฐานะสัตว์ประหลาดที่ก้าวข้ามมนุษย์
มีสมาคมสัตว์ประหลาดที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเหล่าสัตว์ประหลาดโดยเฉพาะ เราเป็นคนของที่นั่น และตอนนี้โลกกำลังจะเปลี่ยนไป